ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคนในวงการบันเทิงเขาก็จัดเต็มเหมือนกันนะคะตรุษจีนทั้งทีปีหนึ่งมีครั้งค่ะ
ค่ะ
costume แบบแน่นๆมาดูนะคะเราสองคนเนี่ยเบาไปเลยนะคุณผู้ชมแต่ละคนคือจัดเต็มมากนะคะประจำปีนี้
ใช่ค่ะ ใช่
2565 ค่ะอาจจะอัดอั้นมา 2 ปีแล้วเหมือนกัน
ค่ะ
ใดๆนอกจากคำอวยพรให้กับหลายๆคนแล้วเนี่ยนะคะก็มีความเจริญหูเจริญตามาฝากกันด้วยไปืดูว่ามีใครที่จัดเต็มเรื่องของ
อ ม
costume วันตรุษจีนกันบ้างนะคะ
ค่ะ
เริ่มจากชุดของคุณมีนพีชยา
อ่ะ
มีนพีชยานอกจากว่าจะโสดแล้วก็
อุ้ยน่ารัก
น่ารักกรุบกริบอันนี้เป็นแบบเอาเบาๆ
ค่ะ
soft ๆให้ดูก่อนคือปีนี้เนี่ย จะไม่ได้เน้นแดงมากก็จะมีหลายคนที่ใส่หลายส
ค่ะ ใช่หีลายสีหลายสี
นะคะ เพราะว่าจริงๆตรุษจีนน่ะคือโอเคแหละสีแดงก็เป็นสีหลักๆแต่ว่าสีอื่นๆอย่างเงี้ยเวลาเอามาใส่เนาะมันก็เป็นแฟชั่นมันก็เป็นสวยงามอันนี้ก็จะเป็นแบบม่วงอมชมพูนะคะแล้วก็มีพัดนะเป็นขนมิงเล็กๆสวยๆนะคะสไตล์แบบแบ๊วๆมีปิ่นปักสักนิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะ
อืม อืม อ่า อ๋อน่ารักน่ารัก
อ c เซสซอรี่จัดเต็มอีกหนึ่งคนนึกว่าหลุดออกมาจากแบบโปสเตอร์หนังจีน
ยังไง
ใหม่ดาวิกาไงคะคุณขา
อุ้ย
คุณดูแล้วคุณจะอึ้งแบบ ดูสิเหมือนภาพวาดอะไรอย่างงี้ไหม
โอ้โห จริงอะเหมือนภาพวาดจริงนะ
คือเวลา
ดูสิ
แต่งอะไรอ่ะไม้แขวนมันดีนะ
อ่ะจริง
<laughs> คือไม้แขวนอันเนี้ยไม้แขวนใหม่เนี่ยนะคะคุณผู้ชมเวลาเอาอะไรไปแขวนอ่ะมันดูอินไปหมด
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
จีนได้ฝอได้
อ่าได้หมดเลยอะ
เกาหลีญี่ปุ่นได้หมดอันนี้แบบประมาณชุนหลีได้ไหม
เออเหมือนเออเหมือนภาพวาดจริงอะพี่ฝัน
ตอนแรกว่าจะทำผมทรงนี้แต่กลัวเอาคนเอาไปเปรียบเทียบ
ได้ <laughs> โอ๊ย
กลัว
ได
แบบ
้
ไม่กล้าเปรียบเนาะแต่ทรงนี้น่ารักนะเดี๋ยวเราวันหลังเราทำกัน
ได้อยู่ได้อยู่ ใช่ใช่แต่ว่ามันต้องมีหน้าม้าปะเราต้องแบบตัดหน้าม้าอะไรอย่างงี้ปะ
เราซื้อปลอมเอาดีไหม
เออเออใช่ใช่คือปลอมติดได้
เราซื้อแบบนั้นอะแล้วมาแบ่งกันคนละครึ่ง
ได้ได้ได้
มันจะบางพอดีนะคะ
โอเค
เผื่อใครที่อยากจะหา reference ทรงผมหรือว่าตรุษจีนวันนี้ยังทันแต่งได้ทั้งอาทิตย์นะจริงๆแล้วนะคะ
เนาะ
มารุ่นใหญ่กันบ้างค่ะพี่บุ๋มปนัดดานะคะ
ค่ะ อ่ะแม่บุ๋มยังไง
อันนี้ก็ต้องมาองค์แม่แบบ
อ่ะนี่นี่ เออ
ฮองเฮาอะไรอย่างนี้
<laughs>
กับพระอาทิตย์กำลังตกดินพอดีนะคะริมแม่น้ำแบบนี้สวยๆเลยค่ะจัดชุดแดงแบบองค์เครื่องเต็มนะคะเครื่องหัวเอ่ยอะไรเอ่ย
อ่า ค่ะ เออแน่นมากแม่
เนาะมาแบบแน่นๆนะคะมีเครื่องยศตรงบ่าไหล่
ค่ะ
<laughs> ใส่เข้าไป
มียศมียศค่ะ
นะคะสวยงามนี่ชุดนี้จริงๆถ้าเวลาใส่กันนะต้องเล่นแบบสะบัดผ้านะ
ใช่ใช่
ใช่ไหมเพราะมันมีแบบยาวๆเนี่ยดูนิ้วสิ
ใช่ตรงแขน ต้องกางผ้านิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
แบบว่าแบบนางเอกนิ้วอะไรอย่างนี้สวยๆคนนี้
ค่ะ ค่ะ
เกินคาดมากฝน
ยังไง
น้ำผึ้งณัฐริกา
โอ้โอ้โหหุ่น
ขนลุกเลย
หุ่นสับมากแม่
ขนลุกเลย
ดูสิ โอ้โห
หนุ่มๆไม่ต้องไปซูมค่ะด้านข้างนั่นเป็นผ้าสีเนื้อค่ะ
อ๋อเป็นผ้านะ
ไม่ได้เป็นแบบซีทรูนะเป็นผ้าเลยนะ
อ่าเป็นผ้าเอ้ยตอนแรกหนูก็มองหนูว่าเป็นซีทูนะ
ถ้าดูไกลๆอ่ะนึกว่าแบบเป็นซีทรูอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเป็นผ้าเลยนะคะเฮ้ยหุ่นดีขึ้นเยอะมากเลยนะ
ค่ะ อ่า หุ่น พี่น้ำผึ้งสวยมากเลยอะ ใช่หุ่นดีมากรูปร่างดีขึ้นเยอะมากพี่น้ำผึ้งลดน้ำหนักลดน้ำหนักได้
เขารับบทเป็นอะไรนะในเรื่องมงกุฎดอกส้มอ่ะใช่ไหมอาซออะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม อ่าใช่ค่ะน่าจะเป็นซอใหญ่
อันนั้น ตีบทแตกมากๆแล้วตอนนี้ก็คือเป็นดูเป็นซอเล็กแล้วนะ
ใช่ไง
หุ่นเหินแล้วคนความขาวอะ
ก็ ขาวเนาะ
ทะลุสปอตไลท์ออกมาเลยนะคะ
อุ้ยหุ่นดีมากตอนก่อนหน้านี้พี่น้ำผึ้งรู้สึกว่าแบบว่าเราจะเห็นว่าน้ำหนักจะเยอะแต่ มารายการมาช่องเราล่าสุดอะผอมลงแล้วหุ่นดีมากเขาบอกว่าเขาดูแลรูปร่างดูแลตัวเองดีจนแบบ
เพราะว่า เนาะเขาดูแลตัวเอง
คุณแฟนก็แบบชมปริเลย
เพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยก็อย่ายอมแพ้นะคะ
อืม ไม่ได้ห้ามยอม
ไม่ได้นะคะอายุเป็นเพียงตัวเลขนะคะความเสียต้องมาค่ะยังไม่หมดค่ะมีนี่เลยค่ะไม่สั้นเสมอหูนะคะอย่าเรียกหนูใบเตยอาสยามนะคะมาดูซิสั้นไม่สั้นจะแม่จ๋า
ใช่ค่ะ ค่ะ โอ้
นี่ไงลูกหนึ่งก็ไม่แคร์ค่ะ
สไตล์เขา ค่ะ
เวทมนต์ก็ทำอะไรแม่ไม่ได้
อ่ะ don't care ก่อนแม่ขอวันนี้แม่ขอ
ลูกก็อุ้มเอ้ยพ่ออุ้มลูกไป เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปก่อน
เออ
นะเครื่องนางเต็มอยู่แล้วเอาหมวยคนนี้นะคะใส่อะไรก็เป๊ะปังหุ่นกลับมาดีเวอร์มากๆเนาะอ่ะมาดูอีกหนึ่งคนค่ะพี่เอสุภชัยก็เอาด้วยไม่ยอมแพ้แน่นอน
ใช่ใช่หุ่นดีมากค่ะ โอ้โหเต็มยิ่งกว่า
คนนี้อันนี้นี่เรื่องอะไรอ่ะนางพญาผมขาวอะไรศึกมังกรเสื้อลิมยี่อะไรอย่างเงี้ยนะได้นะเพราะว่าแบบโอ้โหจัดเต็มมากๆเลยนะคะพี่เอก็ผอมลงเยอะ
มังกร มังกรได้ได้ พี่เอตัวเล็กลงเยอะมาก
คือตัวแบบจะเท่าพี่อ้ำอยู่แล้วอะ
อ่ะใช่ค่ะ
<laughs> เพราะว่านางบอกอยู่ว่าพี่เอกับน้องอ้ำเนี่ยก็หุ่นใกล้เคียงกันนะคะ
จริง อ่าพูดได้ไงพูดได้แล้วไง
ได้อยู่นะคะยังไม่หมดนะคะรวมถึงกลุ่มซุปตาตัวน้อยนะคะไม่ว่าจะเป็นน้องกวินนะคะ
อืม อืม
น้องไหนดูน้องกวินหน่อยนะคะ
นี่มา
น่ารักน่ารักมีไงเป็นแบบพาดหัวตรงนี้
อ่าโอ
้
ยดูสิน่ารักเชียว
นะคะลูกของคุณศรีริต้านะคะหรือว่าจะเป็นน้องโรฮานะคะ
ค่ะ ค่ะ น้องโรฮา
นี่ลูกมิวนิษฐา
อ่า อุ้ยน่ารักฟัดจังเลยอ่ะแก้มแก้มอ่ะอืม
แก้มเนาะ อยากกัดเนาะนะคะ
ใช่ค่ะ
น้องสายฟ้า
ต้องใส่ฟ้า
นี่ นะคะ
อ่า
น้องสายฟ้าก็เป็นแบบอาแปะนิดนึงเพราะว่ามีแบบข้างหลังนะห่วงเฟยหงนะเป็นหางข้างหลังนะคะแม็กเวลนะสุดหล่อไดซี
ค่ะ อ่าแม็กเวลยังไง
อันนี้เป็น ลูกพี่มอสนะคะ
ลูกพี่มอสค่ะ
ก็เป็นความน่ารักน่ารักไปมีเอมิลี่ด้วยนะคะแล้วก็แม็กเวลนะคะนี่เอามาฝากกันนะลูกคุณกันนะคะก็เป็น
อ่า นะคะ อืม ค่ะ
อาหมวยอาตีน้อยๆนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็สวยหล่อแล้วก็เป็นลูกๆกันบ้างก็เอามาฝากกันนะคะ
ค่ะ